ที่โคราชครับคุณผู้ชมฮะผู้เสียหายมาร้องกับสื่อบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่อ่ะแต่ทำไมอยู่ดีๆฮะมีรถฮะมาทุบทำลายห้องเช่า ยี่สิบเอ็ด ห้องหมดเลยเขาบอก อ้าวนี่มันที่ของผมอ่ะแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไงลองไปดูคลิปก่อนครับ
อันนี้ใครสั่งให้มาทุบนะครับ พอดีว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่มีคดีอยู่อะครับ ก็เลยว่า อยากรู้ว่าใครใช่นายทุนตะกร้าไหมครับ อืม อันนี้จริงๆมันทุบไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีหมายศาลยังไม่มีอะไรเลย แต่ตอนเนี้ยเขากำลังเป็นการการฟ้องร้องกันอยู่ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทนายผมมาก่อนก็ได้นะครับ ก็เลยว่า
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับฝั่งของลูกชายเจ้าของที่ดินบันทึกคลิปเหตุการณ์ครับขณะที่คนงานเนี่ยขับรถกระบะสองคันเข้ามาที่บริเวณห้องเช่าพร้อมกับอุปกรณ์รื้อถอนแบบครบมือเลยซึ่งลูกชายเจ้าของที่ดินเขาบอกว่ามันไม่สามารถจะรื้อถอนได้นะผมเป็นเจ้าของที่แต่คนงานบอกว่านายทุนเขาสั่งมาให้มีการรื้อถอนเพื่อเคลียร์พื้นที่ฮะคือฝั่งลูกชายเขาก็พูดถูกตรงที่ว่ามันยังไม่มีคำสั่งศาลแล้วมันเป็นเรื่องของคดีความกันอยู่เลยซึ่งหลังเกิดเหตุครับลูกชายเจ้าของที่ดินเขาก็เลยมีการไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อครับคุณผู้ชมโดยบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คือเพื่อนบ้านเนี่ยโทรมาแจ้งบอกว่ามีรถกระบะสองคันเนี่ยมากับกลุ่มชายฉกรรจ์เลยกำลังจะรื้อถอนห้องเช่าซึ่งกลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้ว่าที่ตรงนี้เป็นของนายทุนแล้วได้มาอย่างสุจริต แล้วทำไมอยู่ดีๆนายทุนหรือว่ามีคนงานเนี่ยเขาถึงขนาดจะมาทุบรื้อห้องเช่าที่ว่านี้เรื่องเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะลูกชายเจ้าของที่ดินบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันมาหนึ่งปีแล้วและคุณแม่เนี่ยมีอาการป่วยซึมเศร้าส่วนคุณพ่อเนี่ยนะครับก็ดูแลบ้างเป็นบางครั้งส่วนสาเหตุที่ต้องแยกทางกันคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมอันนี้ตามข้อมูลของลูกชายลูกชายบอกว่าคุณแม่เนี่ยมีการปลอมแปลงเอกสารนำที่ดินของคุณพ่อไปจำนอง ซึ่งก็คือที่ดินตรงนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญแม่เนี่ยทำไมต้องปลอมแปลงเอกสารเอาที่ดินไปจำนองติดการพนันและเป็นหนี้นอกระบบรวมทั้งแชร์ลูกโซ่จนกระทั่งมีหนี้สินมากมายครับซึ่งก็คาดว่านายทุนที่กลุ่มชายฉกรรจ์อ้างถึงเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับหนี้สินของแม่ก็คือหมายความว่ากลุ่มที่ปล่อยเงินกู้ให้กับแม่หรือว่าจะเกี่ยวข้องครับแล้วคุณแม่ไปเป็นหนี้เป็นสินเขาก็เลยจะยึดที่ตรงนี้เนี่ยแหละครับเราไปฟังเสียงลูกชายเจ้าของที่ดินครับ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วแบบ คุณจะมาแบบ ว่าเป็นที่ของเขาได้ยังไง เพราะว่าพ่อผมมันไม่ได้ไม่ได้เซ็นสัญญาหรือเซ็นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งครับ ที่ตรงนี้ แล้วเขาก็มาทุบเลย เขาบอกว่า ไม่มีคนไม่หาว่าแบบไม่มีคนอยู่ไม่มีอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดครับทางกลุ่มขจัดโกงโคราชนะครับก็เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับเนื่องจากเห็นว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจลุแก่อำนาจแล้วก็นายทุนไม่มีอำนาจมารื้อถอนทุบสิ่งของในที่ดินของคนอื่นนะครับเบื้องต้นก็มีการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่เข้ามารื้อถอนห้องเช่าในข้อหาบุกรุกและลักทรัพย์นะฮะแล้วก็ลูกชายพูดถูกเรื่องนึงคือ มันต้องมีหมายศาลการจะรื้อจะถอนกันต่างๆโอเคถ้าแพ้คดีจ่ายหนี้ไม่ได้มันต้องเป็นคำสั่งศาลนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเพื่อเกิดความเป็นธรรมเราก็อยากทางฝั่งของกลุ่มชายฉกรรจ์ที่เขามาเนี่ยหรือกลุ่มเจ้าหนี้ของคุณแม่เนี่ยถ้าใช่ก็มีสิทธิ์ชี้แจงได้เหมือนกันนะทาง MONONews ก็ยินดีรับฟังในส่วนนี้ด้วยนะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมให้รอบด้านด้วยนะครับ